ไม่รู้จะเทศเลย คือ คือคงจะ คงจะเตือนให้พวกเรา ได้ประพฤติ ปฏิบัติ ธรรมหรือพัฒนาชีวิตให้มันถูก เรา เราพัฒนาชีวิตที่เราทำทำกันมาเนี่ยมันยังไม่ถูก ถ้ามันถูกแล้ว เราจะต้องมีความสุข สังคมก็ยังไม่เป็นแบบนี้ สิ่งแวดล้อมก็ต้องดี แสดงว่าการพัฒนาชีวิตเรามา มันยังเดินดำเนินชีวิตไม่ถูก เพราะเราเพราะเราไม่ฟังพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเข้าใจสัจธรรมของโลก เข้าใจธรรมชาติของโลก ว่ามันเป็นยังไง มันจะอยู่ยังไง มันจะลง อยู่ได้ยาวยังไง จะต้องทำยังไง ท่านก็สอน ให้เรา เพราะฉะนั้นการศึกษาหรือการฝึกหรือการพัฒนาชีวิตก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ เราก็ต้อง เข้าใจธรรมชาติ ของชีวิตเราให้ถูกก่อน เมื่อเข้าใจธรรมชาติถูกแล้วก็พัฒนาชีวิตได้ถูก ทีนี้ใครที่จะเข้าใจธรรมชาติของของชีวิตหรือของสรรพสิ่ง ในโลกเรา ดีเท่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่าน ท่านบำเพ็ญบารมีท่านมีความรู้เยอะแยะ ท่านก็ไม่สอนอะไรก็สอนพัฒนาชีวิตได้ได้หลักไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญา แค่นั้นเอง ถ้าเราทำอยู่แค่นี้ ความรู้อื่นๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์แต่มันประโยชน์ ประโยชน์ของมันต้องอิง อิงธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะธรรมพระพุทธเจ้าเป็นตัวสกัด สกัดกิเลสสกัดความความไม่รู้อวิชชาเรา ทีนี้ถ้าเราไปรับไอ้วิชา ข้างนอกมาเนี่ย มันไปเพิ่มกิเลส แต่ถ้าเราเรียนวิชาพระพุทธเจ้าเราจะไปสกัดกิเลสไอ้วิชาที่ได้จากข้างนอกมาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราทำอะไรได้สะดวกขึ้น แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นหลัก เพราะนั้นหลักของเราก็คือต้องทำไงต้องจัดการกับกิเลสเรา อย่าให้มันโลภ อย่าให้มันโกรธ อย่าให้มันหลง ไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยมันจะจัดการได้มันใช้เวลา แต่ว่าให้มันน้อยลง ไอ้นี่มันมีแต่มากขึ้น ยิ่งยิ่งถ้าโลภได้ได้ อยากได้ แล้วได้ตามนั้นยิ่งโลภมากขึ้นมากขึ้น เพราะนั้นมันก็เลยทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายต่างๆ ใช่ไหม ทรัพยากรของโลกมีเท่าไหร่ก็ เอามาใช้กันหมด แล้วต่อไป ลูกหลานเราจะไปเอาอะไรมาใช้ ตัวเราเองต้องเวียนว่ายตายเกิดมา ก็จะเจอแต่ไอ้เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็อาจจะเป็นพวกมีกรรมนะ จึงมาเจอ สิ่งแวดล้อมแบบนี้ อาจจะอะไรแบบนี้ เราก็เราก็ไม่ได้สนใจนี่ด้วยแล้วหลักการศึกษา ไม่ได้เอาสัจธรรมของพระพุทธเจ้ามา ไปเรียนรู้สัจธรรมของพระพุทธเจ้า หรือมาฝึก มาฝึกปฏิบัติ ถ้าไม่ฟื้นกลับมานี่มันโลกมันจะอยู่ยังไง ลองนึกถึงไปเนี่ยทำลายกันไปเรื่อยๆเป็นทะเลทรายไปเรื่อยๆความร้อนก็มากขึ้น ก็จะมีผลต่อออกซิเจนอะไรต่างๆแล้วเราจะอยู่กันยังไง ถ้าเราก็คายคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป ใครเป็นตัวรับคาร์บอนไดออกไซด์จากเราไปเป็นอาหารนะ มันก็คือพืช อันนี้มีแต่ทำลายทำลายกันไปหมดทั่วโลกทำลายกันหมด แสดงว่าอะไรแสดงว่าไม่เข้าใจชีวิตชีวิตเราต้อง ต้องอยู่กับ พวกพืช พวกป่าไม้ เพราะเราคายคายคาร์บอนไดออกไซด์มันจะไปไหนล่ะ ก็เป็นอาหารของพืชพืชก็คายออกซิเจนให้เรา ทั้งหลาย แสดงว่าเราไม่เข้าใจ ธรรมชาติที่แท้จริงของโลก เพราะนั้นการศึกษาก็เลยจัดการศึกษาโดยที่ไม่เข้าใจทั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ใช่ไหม ท่านก็มาสอนตั้งนานท่านก็สอนท่านก็จะสอนไม่ยากแค่สอนให้ สอนทุกข์กับการดับทุกข์แค่นั้นรู้จักทุกข์แล้วก็ดับทุกข์ทุกข์มันมาจากอะไรก็จากความไม่รู้อวิชชา อวิชชาก็ไปสร้างตัณหาความอยากสร้างความยึดมั่นถือมั่น คือโลภโกรธหลง มาเนี่ยเพราะนั้นเราก็ต้อง ทำไงจึงจะตัดรอนกำลังของอวิชชาลง ทำไมตัดรอนมันก็ทุกข์อย่างนี้แหละก็แล้วก็แล้วก็คิดกันอย่างนี้ พออยู่ภายใต้ความโลภความอยากมันก็คิดกันแบบนี้ไปอย่างเงี้ยโลกมันจะดีขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นโลกจะดีขึ้นได้ก็ต้องเข้าใจสัจธรรมของโลก โดยเฉพาะสัจธรรมของชีวิตชีวิตเราคืออะไร เราก็ไม่เข้าใจกันจริงๆชีวิตมันประกอบด้วยอะไรอะไรสำคัญ มีกายกับจิต กายต้องบำรุงมันแค่ไหน กายมีแต่มีแต่ทรุดโทรมลงเรื่อย เพราะเจริญขึ้นแล้วก็ สลายดับลง ไป ไปเอาใจใส่อะไรมันมากมายขนาดนั้นเพราะใจใส่มันก็คือใช้วัตถุเพราะกายมันต้องอาศัยวัตถุ วัตถุก็หมดเลย ทรัพยากรก็หมด แต่ใจมันไม่ตายไม่มีใครสนใจ ไปดูนักปราชญ์ทั้งหลายแหละมีใครสนใจเรื่องใจไหมไม่มี มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะถือว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน เพราะนั้นต้องเอาใจใส่ต่อใจมากที่สุดเพราะใจมันไม่ตายมันต้องเวียนว่ายตายเกิด การเกิดดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับใจแต่ใจไม่ได้เรื่องใจมีความโลภโกรธหลงเยอะมันก็พาไปลงต่ำ เพราะนั้นเรามีหน้าที่ นะเกิดมาเป็นมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์โลกประเภทเดียว ที่สามารถที่จะพัฒนาชีวิตได้นอกนั้นเป็นไปตามกรรม จะดีกว่าเราเกิดดีกว่าเราเทวดาเป็นพรหม ก็ไม่สามารถจะพัฒนาได้ มีมนุษย์นะเป็นสัตว์โลกประเภทเดียวพัฒนาได้เพราะนั้นถ้าเราเกิดมาแล้วเราไม่พัฒนาชีวิต ให้มันถูก ก็จบพัฒนาแบบการศึกษาของโลกนี้ไปไม่รอดหรอก ถ้าไปรอดแล้วแต่ละประเทศมันต้องสิ่งไม่ต้องล้อมดีขึ้นทำอะไรให้มันน่าอยู่น่าอะไรมีประเทศไหนที่น่าอยู่บ้าง นะ มีประเทศไหนที่น่าอยู่ แค่สิ่งแวดล้อมก็ยังทำกันไม่ได้เรื่องแล้ว ยิ่งความยิ่งสังคมเป็นยังไงช่วยเหลือกันดีไหม สามัคคีกันดีไหมก็ไม่สามัคคีกันได้คอยจะห้ามหันกันกัน ใช่ไหมแต่ละคนทุกคนก็เป็นไง เกิดจากความอยากความอยากมันพาไปทุกข์ใช่ไหมล่ะ มาความอยากมันมาจากอะไร พระพุทธเจ้าท่านเทศน์ตับธรรมจักรกับวัตสูตรท่านพูดถึงความอยากคือตัณหา ใช่ไหมจริงๆตัณหามันมาจากอะไรมาจากอวิชชา อันนี้ที่อาจารย์มั่นท่านไล่ไปต่ออวิชชามาจากอะไรก็เพราะมีจิต มีจิตมันจึงเป็นปัจจัยทำให้มีอวิชชาขึ้นมา สรรพสิ่งในโลกนี้มันจะ มันจะคลุกเคล้าปนเปกันเป็น มันจะอยู่โดดๆไม่ได้ เพราะนี้คลุกเคล้ากันหมดใช่ไหม จะเป็นลักษณะแบบนั้น ถ้าเขาเข้าใจถ้าเราเข้าใจสัจธรรมของโลกเราก็สามารถที่จะพัฒนาชีวิตและจัดการศึกษาได้ถูก เพราะนั้นระบบการศึกษาเรานี้ถ้าไม่ ถ้าไม่เปลี่ยนไม่มีทางไม่มีทางรอด มันก็เป็นเนี่ย อาจจะไอดีขึ้นมันคงคงยาก เพราะอะไรเพราะว่าเราทำลายกันมากี่ปีแล้ว วิทยาศาสตร์เจริญเนี่ยทำให้ทำลายธรรมชาติได้เร็วที่สุด จริงๆมันควรจะใช้วิทยาศาสตร์มา มาบำรุงธรรมชาติแล้วต่อไปนี้ ถ้าคือไม่มาทำก็เสร็จอีก อันนี้ดีในคนก็มีแต่ อะไร ร่ำเรียนกันแต่ทางเนี่ยเพื่อจะเอาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้แต่ไม่ได้เรียนมาที่ว่า ทำไงจึงจะ สร้างทรัพยากรให้มันดีขึ้น แค่คนเรียนพวกป่ามงป่าไม้อะไรแล้วแล้วเป็นไง แทนที่ป่ามันจะดีขึ้นใช่ไหมป่ามันเร็วลงทุกวันทุกวันมันคืออะไร เรียนเกษตรกันมาแล้วเป็นไงการเกษตรเป็นไง ทำลาย ทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายอะไรไปหมด จะเป็นทะเลทรายกันหมด เรียนการเกษตรแล้วมัน แล้วมันไปได้ตามจุดมุ่งหมายไหม สังเกตดูเราไปเนี่ยนะเราสร้างอะไรอะไรมีอะไรขึ้นมาก็ไปก็ไปทำลายในสิ่งนั้นหมด แทนที่มันจะทำให้สิ่งนั้นจะดีขึ้น ให้เจริญขึ้น ต้อง เพราะความโลภแหละ ถ้าคนไม่โลภมันต้องรู้จักว่าสิ่งนี้ ทรัพยากรสิ่งนี้มันใช้แล้วมันหมดมันทำขึ้นไม่ได้ก็ต้องใช้ให้มันน้อยที่สุด ไอ้นี่ไม่รู้แหละกูมีความรู้มีไอ้วิทยาศาสตร์ มีเทคโนโลยีอะไรกูก็ไปเอามาใช้กันให้มากที่สุด สร้างสรรค์กันมากที่สุดไม่คำนึงถึงข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ทำอย่างกับโลกนี้มันจะสลายตัวเร็ว มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เรื่องของโลก เนี่ยเราเราเทศก็เป็นอย่างเงี้ยเราจะ ปกติ ไม่ชอบอ่านหนังสือนิยมนิยาย เวลาอ่านหนังสือชอบแต่เรื่องของวิชาการเพราะในเวลาพูดมันก็เลยเรื่องเครียดๆหน่อยแต่จริงไม่ได้เครียดเราไม่ได้เครียดแต่พูดตามความจริง เราต้องเข้าถึงความจริงเมื่อรู้ความจริงแล้วเราก็ จัดการกับมันได้ถูกใช่ไหม อันไหนที่มันจะไปสู่ความเร็วเราก็สกัดมัน อันไหนดีก็เสริมขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ ในการศึกษามันต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้ไม่ดีก็ต้องหาทางสกัด ดีก็ต้อง พัฒนาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มันดีขึ้นไป อันนี้ไม่เลย เพราะนั้นถ้าการศึกษาเรายังยังเป็นอย่างนี้อยู่ไม่รู้โลกจะเป็นยังไง เราคงได้เห็นหรอกแต่อาจไม่อาจจะไม่ได้เห็นในชาตินี้ ชาติต่อไปมันก็ต้องได้เห็น มันก็จะไปถึงจุดจบอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอก ท่านก็พยากรณ์ไว้แล้ว มันเจริญมันก็เสื่อมเสื่อมเสื่อมจนถึงที่สุดก็ไป แต่ถ้ายังมีสติปัญญาอยู่พอเสื่อมมาก็พยายามปรับปรุง ก็ตอนนี้ก็เห็นแนวโน้มดีอยู่เห็นก็ไปปรับปรุงทะเลทงทะเลทรายให้มันเขียวขึ้น อย่างแถวแถวพวกอาหรับก็พยายามทำให้มันเป็นพื้นที่สีเขียวแต่ลงทุนเยอะ ใช่ไหมนะ นั่นแหละเพราะว่าไปทำลายธรรมชาติไงน้ำท่ามันก็เลยไม่ค่อยมีฝนฟ้าไม่ค่อยมี มันก็เลยต้องใช้ ต้องเอาน้ำทะเลมาสกัดมันก็เสียค่าใช้จ่ายสูง ของเรานี่ยังดีนะดีเยอะแยะแต่คนก็ไม่ทำการเกษตรกัน ทั้งๆที่เป็นอาชีพที่ถาวรที่สุด อาชีพที่มั่นคงที่สุด ตอนนี้คนจะเห็นแล้วว่าอาชีพหลายอาชีพนี่มันเริ่มไม่มั่นคงแล้ว พวกข้าราชการเหมือนกัน คิดว่าจะมั่นคงเหรอ ดูว่าตัวเนี้ย อย่างปีนี้ไอ้งบประมาณปีนี้ขาดดุลกันขาดดุล ขาดดุลเท่าไหร่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว นะปีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะพาเงินลงต่ำ แล้วจะเป็นยังไง นะ นึกถึงตอนสมัยรัชกาลที่เจ็ดไหม สองสี่เจ็ดห้าทำไมต้องเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วมันจะเกิดภาวะอะไรต่างๆอย่างนี้ เมื่อรัฐบาลไม่มีเงินกู้กู้กู้ไป หนี้ก็เยอะ เพราะนั้นงบประมาณไม่ได้มาก็ต้องไปใช้หนี้ ใช่ไหมมันก็จะเหลืออะไรใกล้กลายเป็นประเทศล้มละลายไป ระบบราชการก็บ้านเรานี่ขยายกันไม่รู้ไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าจะเอางบประมาณที่ไหนมาใช้ มีอะไรก็สร้างกันนะ ของดีๆก็จะแทนที่จะปรับปรุง ก็ไปสร้างใหม่หมดทิ้งร่างสร้างใหม่หมดแบบนี้ แล้วมันจะอยู่กันยังไงต่อไป ไม่ไม่ไม่อะไร ดูแล้วเราลองมองดูมา ดูมาเป็นสิบสิบปีแล้ว สมัยก่อนนี่หน่วยหน่วยงานกลางๆเนี่ยไม่ไม่เคยออกต่างจังหวัดมันเริ่มขยายออกมาขยายอิทธิพลกันมา จังหวัดก็ พยายามที่จะซอยอำเภอมากขึ้นมากขึ้นทั้งทั้งการสื่อสารการเดินทางเนี่ยมันง่ายขึ้นทำไมมันต้องไป ซอย เพื่ออะไรครับเพื่อต้องการความเป็นใหญ่เนี่ยด้วยความไม่เขาเรียกว่า ความอยากใหญ่อยากมีอำนาจอยากมีอะไรต่างๆ ก็เลยไปต้องใช้ใช้เงินใช้ทองหมด รัฐบาลไม่ได้คิดอะไรคนไม่ได้คิดอยากจะเป็นผู้ปกครอง ก็กลายไปปกครองเหมือนไงเรียกผู้เจ้าบอกเป็นโคซื่อบื้อ พาพวกเราลงเหวไปพาราษฎรลงเหวไป เพราะนั้นใครจะเป็นผู้ปกครองจะเป็นผู้นำเป็นนักการเมืองต้องศึกษาต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจ ไม่ใช่อยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะโก้อยากจะรู้ คุณต้องนำประชาชนน่ะ คุณนำผิดเนี่ยนะเป็นกรรมอย่างแรงเลยต่อไปการคุณจะกลายเป็นคนซื่อบื้อไป อยากเป็นผู้นำแต่นำเขาผิด มันกรรมมันหนักมันหนักนะ มันหนักกว่าอย่างอื่นนะ เพราะมันพาคนไปหลง พาอะไรต่างๆ เพราะนั้นอยากเป็นผู้นำก็ต้องนำให้เป็น ทำไมไม่ดู ดูพระเจ้าอโศกท่านทำยังไง แล้วก็ท่านก็เอาศาสนามามาเนี่ย ศาสนามาให้เราที่ดีมาแล้วเราทำตามกันไหมล่ะ พระเจ้าอโศกนี่มาก่อนเนี่ยโอ้โหเคยเข่นฆ่าเอาชนะก็ด้วยสงครามตอนหลังเอาชนะก็ด้วยธรรม ใช่ไหม ใช่ใช่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ตอนนี้ไม่เอากันเลย อยากจะใหญ่ไอ้นั่นมันกิเลส เพราะความไม่เข้าใจชีวิตนั่นแหละไม่เข้าใจเรื่องจิต ถ้าจิตเราชีวิตเรามันมีอะไรที่พาเราไปทุกข์ พาเราไปทำลาย ไม่ได้ไปพาไปมันนะมนุษย์นี่มันไม่สมกับชื่อคำว่ามนุษย์นะ มนุษย์มนะเป็น อะไร แปลว่าใจอุตสาห์ไปประสูงผู้ไม่ใจสูงใจสูงก็ต้องคิดให้ดีสิ ไอ้นี่มันโอ้โหพาลงต่ำหมด จริงๆไอ้ที่พระเจ้าบอกใจสูงเนี่ยมันคือมนุษย์ที่ฝึกแล้ว มันถึงจะใจสูง ถ้าไม่ได้ฝึกด้วยศีลสมาธิปัญญามันใจมันไม่สูงหรอก เพราะยังเห็นผิดอยู่เขาเรียกเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อเห็นผิดก็ทำอะไรมันก็ ไม่ไม่ถูก ทำอะไรมันจะเป็นปัญหาที่หลัง ทำความดีแต่มันดีไม่จริง ดียังมีโทษอยู่ ก็เหมือนกับพวกนักวิทยาศาสตร์คิดมาเอาเอาสารเคมีมาทำยาเนี่ย ก็ดี ไม่ใช่ไม่ดีแต่มีโทษไหมมี มันทำลายตับ เมื่อตับแน่นปั๊บมันก็ไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าดีจริงมันต้องไม่มีโทษ ถ้ารู้ถ้ารู้ว่ามันมีโทษต้องหาทางป้องกันทำไงถึงจะแก้ไอ้โทษนั้นได้ ใช่ เพราะนั้นต้องต้องต้องนั่นมันต้อง ต้องคิด โดยเฉพาะผู้ปกครอง อยากจะเป็นผู้ปกครอง เหมือนกับคนอยากจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยากเฉยๆแต่โรงเรียนเนี่ยดูไม่ได้เลย มันหมายความว่าไง อยากจะเป็นผู้บริหาร แต่กูไม่รู้จะทำอะไรกูอยากโกโก้เฉยๆกูไม่อยากแต่ไม่รู้ว่างานกูจะต้องทำคืออะไร แทนที่จะปรุงกับรุงการเรียนการสอนแล้วเด็กนั่นไงเป็นไงเรียนเป็นไงเด็กมันอยากเรียนหนังสือไหมล่ะ มันก็ไม่อยากเรียนหนังสือเพราะอะไรอ่ะ เพราะไม่เข้าใจที่จะฝึกเด็ก ถ้าเข้าใจแล้วมันเด็กมันก็อยากเรียนหนังสือให้เห็นคุณของการเรียน ไอ้นี่มัน เด็กก็ ตัวอย่างมันก็เห็นเรียนหนังสือมาก็มาทุกข์เหมือนเดิม ใช่ไหม ใครไม่อยากจะเรียน ถ้าเรียนหนังสือมันต้องสนุกสิใช่ป่ะหรือการทำงานมันต้องสนุกอันนี้ทำงานไปด้วยทุกข์ไปด้วย แล้วทำทำไมไปทำไมทำไม ไอ้งานที่สนุกสนุกมีก็ทำไมไม่ไปทำ เอาไว้ เอาไว้แค่นี้
ตามที่ท่านทั้งหลายได้ทำบุญในวันพระนะครับ เป็นปัจจัยรวมทั้งสิ้น สามพันสามร้อยเก้าสิบ ครับ
รับพร ยะถาบริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ ยุโกภาวะอภิวาทานาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโลกัปยะเวลาโสกาสันตุจุปัสสวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทีภะคยังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโภคังพุทธิจยสวะสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
รักขัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสดาโสที ภาวันตุเต